OMARA สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ พลังงานความรักกำลังตลบอบอวลนะคะ ขอ Oracle นะคะ Love Oracle นะคะ บอกหน่อยสิพลังงาน Oracle นะคะ Love Oracle นี้อยากบอกอะไรกับทุกคนที่เจอคลิปนี้นะคะ พลังงานความรัก การรักตัวเอง การเห็นคุณค่าตัวเองก็คือความรักอย่างหนึ่งนะคะ ดูซิว่าพลังงานของคุณดึงดูดข้อความใดไปหาคุณนะคะ จากพลังงานไพ่ Oracle นะคะ Love Oracle นะคะ โดยผ่านพระฉายของพ่อศิวะ โอเค ไปเลยค่ะโอมนาศิวยา ว้าไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ขอกดกระดิ่งนิดนึง ใบแรกก่อนเลยนะคะ The Gardener นะคะ คนสวนนะคะ หมายความว่านะคะ ไพ่ พลังงานความหมายของไพ่ใบนี้คือ ความรักของคุณอ่ะกำลังอยู่ในช่วงปลูกและดูแลเห็นไหมคะ คนสวนกำลังปลูกดูแลรดน้ำพรวนดิน เขาเรียกว่าอะไร ดึงพัชพืชอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ มันคือการที่ ความรักของคุณอยู่ในช่วงปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์ปลูกและดูแลไม่เร่ง ไม่ฝืน นะคะ ไม่เร่งไม่ฝืนใครบางคนอาจจะเป็นคุณหรืออีกฝ่าย กำลังเรียนรู้ว่าจะรักอย่างมีความรับผิดชอบต่อหัวใจยังไงนะคะ ยังไง เหตุผลที่คุณเจอพลังงานนี้นะคะ เพราะจักรวาลบอกว่า ความรักที่มั่นคงอ่ะต้องใช้เวลาความใส่ใจ ความสม่ำเสมอ หากที่ผ่านมาเราเคยรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัด ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ ความรักรอบใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอกระดิ่งหน่อย ที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่จักรวาลต้องการสื่อสารผ่านไพ่เด็กนี้นะคะ ในพลังงานความรักคือ อย่าลดคุณค่า ตัวเอง อย่าลดคุณค่าใจตัวเอง เพียงเพื่อให้ใครอยู่ต่อ อย่าลดคุณค่าตัวเอง ความรักที่ใช่จะไม่ทำให้เราต้องวิ่งตาม ไม่ทำให้เราต้องรู้สึกฝืน ต้องรู้สึกอึดอัด ต้องรู้สึกพยายาม นะคะ การเนอร์นะคะ คืออยู่ในช่วงของเพาะพรวนดินดูแลนะคะ ดูแลรักษานะคะ นี่สิ่งที่เขามาบอกก่อนใบแรกเลยนะคะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สองนี่สัมผัสสะเทือนมาก forgiveness คือการให้อภัย ความหมายของ ไพ่ที่เขาต้องการสื่อสารเนาะคือ นี่คือไพ่ที่เยียวยาใจลึกมากคือการให้อภัยที่ไม่ได้แปลว่าลืม หรือยอมรับการกระทำเดิมๆแต่คือการปล่อยพันธกรรมทางใจ ที่คุณผูกไว้กับอดีต ให้อภัยตัวเองให้อภัย สิ่งที่เกิดขึ้นให้อภัย คนที่ทำให้เรารู้สึก เจ็บปวดทางหัวใจนะคะให้อภัยอดีตที่ผ่านมาเพราะในห้วงเวลานั้นคุณทำดีที่สุดแล้วคุณตัดสินใจดีที่สุดแล้วคุณทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วให้อภัยค่ะ The Forgiveness นะคะคือการให้อภัยนะคะ ปล่อยคนเก่าปล่อยอดีต เพื่อเปิดพื้นที่ให้คนใหม่เข้ามา คุณต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆเคลียร์คนเก่าออก เพื่อที่คุณจะมีพื้นที่ให้คนใหม่ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เคลียร์พลังงานเก่ายังยึด ใจลึกๆยังรู้สึก โกรธเกลียดแค้นหรือ ยังลืมไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่สามารถจะทำให้คนใหม่ เข้ามาได้ ต่อให้วันนี้คุณเจอคุณก็จะพลังงานของคุณก็จะผลักดันเขาออกไปเอง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามีความรักกี่ทีก็ไม่สมหวังมันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้เคลียร์พลังงานที่อยู่ก้นบึ้งของหัวใจคุณให้หมดก่อน ปล่อยอดีตที่มันผ่านมาให้อภัยตัวเองค่ะนะคะให้อภัยตัวเองให้อภัยทุกอย่างนะคะความรักใหม่จะไม่เหมือนบทเรียนเก่าค่ะ ถ้าคุณไม่แบกแผลเดิมไว้ด้วย ถ้าคุณไม่แบกแผลเดิมไว้ความรักครั้งใหม่จะไม่เหมือนบทเรียนครั้งเก่าอีกแล้วจะดีกว่าเดิมค่ะ นะคะ ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะให้กำลังใจทุกคนทุกคนมีห้วงเวลานะคะที่ดีที่สุดของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ใบที่3ว้าเห็นไหมโอ้แค่พลังงานไพ่ก็แดรู้สึกว่ามีพลังแล้วเนาะเห็นพลังงานไพ่รู้สึกมีพลังพลังออร่า โอ้โหใบสุดท้ายนี่สุดยอดเลยค่ะ Life Purpose พลังงานความรักครั้งต่อไป ไม่ใช่แค่คนรักแล้วค่ะ แต่ คือ การสอดคล้องกับเส้นทางชีวิตของคุณหมายความว่า ความรักพลังงานความรักครั้งต่อไป มันจะสอดคล้องกับพลังงานชีวิตของคุณสอดคล้องกับ ภารกิจของคุณสอดคล้องกับเส้นทางชีวิตของคุณ อาจจะเป็นความรักที่มาสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความรักที่มา support ซึ่งกันและกันเติบโตไปในทิศทางเดียวกันอ่ะ พูดเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันอยู่ในเส้นทางภารกิจเดียวกัน อะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นตัวเองได้เต็มที่คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องรู้สึกอึดอัดไม่ต้องพยายาม โอ้โห ขอกดกระดิ่งหน่อย <laughs> คือ รู้สึกดีมากโอ้โหใครเจอคลิปนี้พลังงานความรักคุณดีมากเพราะคุณจะเจอรักแท้รักที่ อยู่ในเส้นทางเดียวกัน รักที่คุยเหมือนกันพูดเหมือนกันคิดเหมือนกันไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองได้เต็มที่โดยที่คุณก็ยังมีคุณค่าอยู่ โดยที่คุณไม่ต้องแต่งต้องเติมต้องพยายามต้องฝืนต้องทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองเลย รัก ในตัวคุณเองรักในการเป็นคุณค่าคุณอย่างแท้จริงแบบนั้นเลยค่ะ และเหตุผลที่คุณเจอคลิปนี้เจอพลังงานนี้นะคะเพราะคุณกำลังเข้าใกล้ความรักที่มีความหมายจริงๆแล้วค่ะไม่ใช่แค่ความหวาน แต่มีอนาคตมีคุณค่ามีเป้าหมายร่วมกันค่ะ ว้าว ชัดเจนมากเลยนะคะ กดตอง2นะคะความรักกำลังถูกจัดวางอย่างสมดุลนะคะ กดตองหนึ่งตองหนึ่งเข้ามาด้วยค่ะ ประตูความรักใหม่กำลังเปิดแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ กดตอง4เข้ามาด้วยค่ะ คุณมีพลังปกป้องจากจักรวาลและเทวดาไม่ใช่ตองหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าอะไร4 1 4ตัวค่ะถูกทางถูกที่ถูกเวลาค่ะถูกทางถูกที่ถูกเวลาตอง2ตอง4และ1111นะคะ และถ้าช่วงนี้คุณเห็นเลขนี้บ่อยมากมากๆเห็นอะไรขนาดนั้นนะคะแปลว่าพลังงานนี้กำลังทำงานกับคุณจริงๆค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณลองสังเกตมีสติในทุกลมหายใจเข้าออกแล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ยฉันเห็นเลขนี้บ่อยจริงๆนะเนี่ย แล้วนะคะวันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ฉันเปิดใจ รับความรักที่อ่อนโยน มั่นคงและสอดคล้องกับจิตวิญญาณของฉัน ฉันปล่อยอดีตด้วยความรักและอนุญาตให้สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต ฉันคู่ควร กับความรักที่ชัดเจนและจักรวาลกำลังนำพามาให้ฉันค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นนี่ให้นะคะ ความรักของคุณนะคะกำลังผูกเพาะปลูกดูแลอย่างดีนะคะ ความรักเก่าปิดลงแล้วอย่างสงบให้อภัยตัวเองค่ะ หัวใจของคุณกำลังฟื้นฟู ด้วยความรักใหม่ที่จะมาในรูปแบบที่ดูแลกันและกันอย่างจริงจังโอ้โห และถ้าคุณอ่านถึงจุดนี้ ฟังถึงจุดนี้ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกใจเบา หรือรู้สึกจุก แปลว่าพลังงานนี้ตรงกับคุณค่ะ อยากจะส่งพลังงานรักนี้ให้ใคร ส่งเลยค่ะ ตามที่ใจเรารู้สึกปรารถนาและอยากทำนะคะ ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้นะคะ พลังงานรักที่ดี รักที่อบอุ่น รักที่มั่นคง รักที่อยู่ในเส้นทางของชีวิตของคุณนะคะ เกิดขึ้นกับคุณแล้วตอนนี้และเดี๋ยวนี้ค่ะ ยินดีค่ะ